ข้าต้องการความยุติธรรม แล้วถ้าพ่อของหนูขอโทษ ขอโทษจริงๆ ลุงจะยกโทษให้ไหม ขอโทษอย่างเดียวพอหรือ ข้าตายอย่างทรมาน ร่างกายข้าถูกลากจนเนื้อหลุดจากกระดูก เจ็บปวดที่สุดในชีวิต พ่อเธอคุกเข่าลงยกมือไหว้ ประยุทธ์ ข้าขอโทษ ข้าขอโทษจริงๆ ข้าผิด ข้าเป็นคนเลว แต่ข้าขอร้องอย่าทำร้ายลูกข้า ข้าไม่ได้จะทำร้ายลูกเจ้า ข้าแค่จะทำร้ายเจ้าเท่านั้น แก้วคิดได้ ลุงคะ ถ้าลุงฆ่าพ่อของหนู ลุงก็จะกลายเป็นผีร้าย ลุงจะไม่สามารถไปพบภรรยาและลูกของลุงที่พบหน้าได้ ลุงประยุทธ์หยุดขยับภรรยาข้า ใช่ ป้าสำรวยตายไปสิบปีแล้ว ลูกสาวของลุงตายตอนเป็นเด็กด้วยโรคไข้ทรพิษ พวกเขาคงรอลุงอยู่ แต่ถ้าลุงฆ่าพ่อของหนู ลุงจะไปหาพวกเขาไม่ได้ น้ำตาวิญญาณไหลลงมา แต่ข้าโกรธมาก ข้าเจ็บปวดมาก หนูเข้าใจค่ะแต่การล้างแค้นไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดหายไป มันแค่ทำให้ลุงอยู่ในความเจ็บปวดต่อไป แก้วเดินเข้าไปใกล้ ลุงคะ หนูจะทำบุญให้ลุงทุกปี จะให้พ่อหนูมาขอโทษที่หลุมฝังศพของลุงทุกเดือน และหนูจะเล่าเรื่องราวให้คนในหมู่บ้านฟัง ให้พวกเขารู้ว่าลุงไม่ใช่คอมมิวนิสต์ ลุงเป็นเพียงคนดีที่ถูกหักหลัง ลุงประยุทธ์มองเธอนาน เจ้าจะทำจริงหรือ จริงค่ะ หนูสัญญา โซ่ในมือของลุงประยุทธ์ค่อยๆหายไป แต่ถ้าเจ้าผิดสัญญา ข้าจะกลับมา หนูจะไม่ผิดสัญญาค่ะ ลุงประยุทธ์หันไปมองพ่อเธอ เสงี่ยม ข้าไม่ฆ่าเจ้า แต่เจ้าต้องสำนึกผิดให้จริงๆ ต้องไปขอโทษที่หลุมฝังศพข้า และต้องบอกคนในหมู่บ้านว่าข้าไม่ได้ผิด พ่อเธอพยักหน้า ข้าจะทำ ข้าสัญญา ร่าง